ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ชม วันนี้ก็ หาแนว กินอีกแล้วครับท่าน ก็มาหาใส่เบ็ด ปลาตามทุ่งนาเนี่ยครับ ข้าวกำลังออกรวงเนี่ยครับ นะครับ ก็วันนี้ก็จะเอามาใส่สัก30หลัง ดูซิว่าจะมีตัวบ้างไหมครับเพราะว่ามี คนก็หากินเขามาเที่ยวมาใส่เบ็ดใส่ไปก่อนแล้วไม่รู้จะเหลือบ้างว่า นะครับเดี๋ยว ก็เหยื่อก็เป็นไส้เดือนครับ นี่ครับ ไส้เดือน หา เหยื่อธรรมชาติเนี่ยครับ ครับเดี๋ยว ลองใส่ดูว่าจะมีตัวบ้างไหมครับเดี๋ยวลองดูครับ ขออนุญาตก่อน ครับ เดี๋ยวไปดู สายข้างนู้นกันต่อครับ ตรงนี้เล่นน้ำขุ่นเลย ไม่รู้อะไร ครับเดี๋ยวไปหา สายไปเรื่อยๆไปเนี่ยครับ ตรงนี้หลังหนึ่ง ครับ ก็จะใส่ไปเรื่อยๆไปเนี่ยครับ ตาม ท้องไร่ท้องนา ตามคันนาเนี่ยครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ได้มา สัก 4-5 หลังแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนฮะมาคนเดียว ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรถ่าย ครับ ไปใส่ตาม ท้องไร่ท้องนาไปเรื่อยๆเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเจอตอน ใส่เบ็ดเสร็จครับ ไปครับ ครับตอนนี้เราก็ ปักเสร็จแล้ว เนี่ยครับนาข้าวมันก็มืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วจะอะไรไม่เห็น เดี๋ยวเราไปลองไปดูกันครับว่า กลับไปทางเดิมนี่แหละรู้มันจะมีตัวมั้งป่ะ ไปครับ ต้องเปิดไฟหน้าก็ไม่ได้มาด้วย หลังนี้มันยังไม่ติดครับ ดูหลัง เดินไปเนี่ยครับ หลังนี้ ดูก่อนเหยื่อหมดมา ครับไฟหน้าก็ไม่ได้มาครับ ตอนนี้ใช้ไฟฉายให้เล็กอยู่ อ๋อมีตัวครับนี่ครับ ติดแล้วครับเนี่ย ติดตั้งแต่นั่นเลย เดี๋ยวครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับเนี่ย ไฟไม่ได้มาด้วย อ๋อ ปลา ท้องนามีตัวขนาดนี้เองกลืนด้วย เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนแป๊บนึงครับ ครับเดี๋ยวมาดูหลัง ต่อไปครับ หลังนี้มีอะไรติดบ้าง ดูไหนครับ โอ้ปลาเข็งครับปลาหมอ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ไหนครับ ดูหลังต่อไปสิ มีอะไรมั่ง นี่คันนี้คันโกงๆครับ ขออนุญาตใช้เท้าเกียร์นะครับ มีตัวครับมีตัวครับ ตัวสวยด้วย อันนี้ตัวโตหน่อยครับ มาคนเดียวก็เป็นซะแบบนี้ ครับขออนุญาตปลดก่อนครับ อ๋อ อ๋อ ตัวไซส์สวยๆเลยนี่ครับตัวนี้ มืดครับ แล้วไฟก็ไม่ได้มา เอาแต่ไฟฉายมา ขออนุญาตกลับไป เอาไฟก่อนครับ มาเย็นไปหน่อยรวดเดียวมืดเลย นะครับเดี๋ยวมาเจอกันรอบ มายามครับ มาโก้ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ กลับมาถึงนี่แล้ว หลังนี้ติดไหม เดี๋ยวลองดูหน่อยสิ มีครับมีครับนี่ โอ้โห ติดอยู่นี่ตัวครับ ไม่ได้ไฟใช้ฉายทีนี้ นี่ครับให้ตัวนะครับ โอเคครับ ขอปลดก่อนครับ นี่ครับ ได้ตัวแล้วครับ ปลดก่อน กินเลยครับอันนี้กลืนเลย นี่ครับ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับ ครับ มืดหน่อยนะครับ ไฟตัวนี้ได้มา ตรงไหนอีกหลัง ตรงนี้โอ้ย อ๋อไม่ติดครับอันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมายามดูกันมานะครับ ครับสวัสดียามเช้าครับเช้า ชมอากาศบริสุทธิ์ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ก็ วันนี้เรามายามเบ็ดกัน เมื่อคืน ไม่ได้ มาถ่ายเลยครับฝนตกหนักกลัวโทรศัพท์พัง แทบอยากเก็บเบ็ดกลับตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ ไม่ได้ตัวเลย มีได้ไปตอนปักเสร็จได้ไป 4-5 ตัว เมื่อคืนนี้โดนมาแล้วโอ้โห มีแต่ปูกับหอย กินเหยื่อครับ หาตัวไม่ได้เลย เนี่ยครับหมดเหยื่อตั้งแต่เมื่อคืนเลยมั้ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีได้สักกี่ตัว ครับเนี่ยครับ ก็หลังแรกก็ฟาวไปซะแล้ว ไม่มีตัวครับ เพราะเมื่อคืน ไม่ทันปู ไม่ทันปูกับหอยหมด กินเกลี้ยงครับเหยื่อ เนี่ยครับหลังที่สองก็ไม่ติดครับ ไม่มีตัวเลย เนี่ยครับ ปักตามท้องนาข้างๆท้องนาเนี่ยครับ โอ้ย หลังนี้ เดี๋ยวลองดูหน่อยครับ คันปักจมลงไปนู่นเลย เดี๋ยวลองลงดูหน่อยครับ มีตัวไหม ปลาไหล ปลาไหลครับตัวไม่โตเลยเนี่ย พันเยอะเลย นี่ครับปลาไหลตัวไม่โตเลย ติดตัวตักกะน้อยครับ โอ้เลอะหมดเลย เดินมาตั้งพักใหญ่แล้วไม่ได้ตัวเลยครับ อ๋อนี่มีตัวครับ ตัวตะกะน้อยครับตัวเล็กๆครับเนี่ย ได้อยู่ตัวนึงครับ โอ้ตายเลยติดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะเนี่ย น้ำ แห้งครับ น้ำลดไปไหนหมดเลย โอเคครับเดี๋ยว ไปดูตัวต่อไป รู้สึกว่าจะเจอหมายมีหนูเยอะนะ หนูนา กัดข้าวเยอะเลย แล้วต้องมาฉัด นี่ครับโอ้ยอันนี้มีตัวครับมีตัวครับ สองตัวติดๆเลย ดึงไปไหนครับเนี่ย หลายคัน อ่อนๆไป ไหน นี่ ตายมาเลยครับติดตั้งแต่เมื่อคืน ให้ติดตอนฝนตกอะครับ สองตัวแล้ว ขาวจั่วเลยตายมาเลยครับ ไปดูกองนู้นต่อ นี่ครับข้าวอันนี้เหลือง อารามเลย ปลาจะเกี่ยวได้แล้วแต่น้ำฝนยังตกเลยครับ หลังนี้เป็นไงมั่ง อ๋อหลังนี้มีตัวครับ หลังนี้มีตัวครับ นี่ครับปลาท้องนาตัวไม่โตเลย ขนาดนี้เองครับ เอาได้ครับติดแล้วไปหน่อย นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปทางนู้น ได้ 3-4 ตัว แล้วตัวนี้ มีตัวไหมอ๋อมีตัวนี้มีตัวครับ นี่ครับ โอ้โหตัวโตแท้ ตัวแค่นี้เองครับ มีแต่ตัวเล็กๆปลาทุ่งนาเนี่ย นะครับเดี๋ยวกลับไปปิดกันตรงนู้นดีกว่าครับที่รถ จะดูได้สักกี่ตัว ไปครับ ไหนครับโอ้ยตกน้ำเลย ใส่ปูกินนี่ครับ นี่ครับ ปูกิน สภาพนี้ ไปครับ ไม่เอารองเท้าแล้วเลย ครับสำหรับ เช้านี้ มายามเบ็ด ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้มาดูครับฝนตก มาถ่ายให้ดูไม่ได้เลย นี่ก็เช้านี้ก็ยังตกอยู่นะครับแต่นี้เพิ่งจะหยุดไปผมเลยออกมาเก็บเบ็ด มาถ่าย ได้5ตัวเล็กๆครับ ไม่มีตัวโตเลย นี่ครับแล้วก็ปลาไหล1ตัวอยู่ที่หน้ารถ เมื่อคืน ตอนปักเสร็จก็ได้ไป วานตอนปักได้ไป 4-5 ตัวก็รวมเป็น10 กว่าตัวแล้ว10 ตัว 12 ตัวครับ ปลาเข็งด้วย นี่ครับ มันดีเลยครับปักกลางทุ่งนานี้น้ำมันน้อยแล้วก็ เสร็จปู เสร็จ หอยหมดกินเหยื่อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ